ครับผมก็วันนี้เราจะมารับน้องใหม่นะครับสำหรับคนที่จะสอบ
หลุดเปล่าวะ
SPMT ตอนนี้ในมือพวกเราเอก เอส พี ที ครับผมยังไม่มีแป้งนะฮะเดี๋ยวเราจะให้รุ่นน้องเนี่ยมาบีบ เพื่อทำเป็นตัวอย่างว่าจริงๆแล้วยังไงทุกๆคนก็ต้องทำและทุกๆคนก็ต้องโดน เอาโอเคน้องๆมาบีบเลยครับ พิศวาสคนไหนอยากจะหนักคนไหน อยากจะเบาคนไหน เทเลย อีกอีกน้อยอย่างนี้ไม่ได้ เออมันต้อง เออ อ้าว เขย่าแรงๆเขย่าแรงๆเออ รักแค่ไหนบีบแค่นั้นรักแค่ไหนบีบแค่นั้นผสมได้ผสมได้
ดูซะดูซะ โอ
ผสม้ได้นู่นน่ะ
ไล่ไปไล่ไป
มีแล้วผสมอีกมีอีกผสมแล้ว ผสมแล้วมีอีก มีอีกอ่ารักแค่ไหนลุยไปรักแค่ไหนลุยไป
โอ้ยแม่งคนละสีเลยสัตว์
หมดไหมหมดไหม
ขออีกได้ไหม ขออีกได้ไหม
หมดไหมหมด
โอ้โห
เรายังไม่บอก
หมดไหมหมด
กินตางูมุงมาก
หมดไม่หมด
โอ้โห
นี่หนูเก็บไว้พวกหนูสอบบ้างลูก
เออว่ะ โอเคโอเคโอเค
โอ้
โอเคเถอะ
พี่วัดไหม
เอากล้องพร้อมไหม เอากล้องพร้อมแล้วมาประจำที่ครับประจำที่ กล้องประจำที่ให้น้องๆหลบก่อนให้น้องๆหลบก่อนกล้องประจำที่นี่กลาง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 แดง เห็นปะ เห็นปะ สอบคิดพวกเรา สอบคิดนะครับแล้วงัดขึ้น แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้กระจายที่สุดเท่าที่จะทำได้โอเคนะพร้อมกันนะนับหนึ่งสองสาม
โอ้เย็น